Come back, pay tomorrow. It's all good.
ในโลกยุคใหม่ ทุกอย่างต้องมีหลักฐาน ต้องมีสัญญา ต้องมีรหัสยืนยันสองชั้น การซื้อของต้องจ่ายก่อน การรักษาความปลอดภัยต้องแน่นหนา และสิ่งหนึ่งที่ผู้คนเริ่มเชื่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ แต่มีประเทศหนึ่งที่ดูเหมือนจะเดินสวนกระแสโลกอยู่เงียบๆ ครับ
เรื่องแรกเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต เมืองท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามา แต่เหตุการณ์ที่จะเล่าไม่ได้เกิดในโรงแรมหรู ไม่ได้เกิดในร้านอาหารแพงๆ มันเกิดขึ้นในร้านตามสั่งเล็กๆ ร้านหนึ่ง ที่ชื่อว่า Cheap Ass Thai Food
ชายชาวตะวันตกคนหนึ่ง เดินเข้ามาในร้านด้วยความหิว เขาสั่งอาหารธรรมดาธรรมดาไม่กี่อย่าง เมื่อถึงเวลาจ่ายเงิน เขากลับพบว่าตัวเองไม่มีเงินสด ทางร้านไม่รับบัตรเครดิต เขายืนชะงักไปครู่หนึ่ง ทำหน้าไม่สบายใจ เหมือนไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ เพราะเขาไม่มีเงินสดติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว และในขณะที่เขากำลังอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เจ้าของร้านชาวไทยก็พูดประโยคหนึ่งออกมา ประโยคที่ทำให้เขาถึงกับเงยหน้าขึ้นมองแบบไม่เชื่อหูตัวเอง
ใช่ครับ เขาไม่ต้องลุกไปไหน ไม่ต้องหายตัวไปกดเงิน ไม่ต้องออกไปถอนบัตร แต่ร้านบอกเขาง่ายๆว่า กินก่อน พรุ่งนี้ค่อยกลับมาจ่ายก็ได้ กินก่อน ค่อยจ่ายพรุ่งนี้ เหตุการณ์เล็กๆนี้กลายเป็นไวรัลทั่วโลก เพราะมันสะท้อนสิ่งหนึ่งที่คนไทยมี แต่โลกตะวันตกไม่ค่อยเห็น นั่นคือความไว้ใจคนแปลกหน้า ต่างชาติเติบโตมากับกฎ no money no service ไม่มีเงินก็ไม่มีของ ไม่มีข้อยกเว้น แต่คนไทยพูดว่า ไม่เป็นไร กินก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาบอกว่าเขาต้องถามย้ำถึงสองรอบ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้หูฝาด มื้อนั้นเขาได้รับอาหาร มื้อนั้นเขาได้รับความไว้วางใจ และมื้อนั้นเขาได้รับบทเรียนเรื่องศรัทธาในมนุษย์ที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนจากบ้านเกิด เขากลับไปในวันรุ่งขึ้น พร้อมเงินในมือและคำขอบคุณอีกมากมาย แต่สิ่งที่ล้ำกว่ามูลค่าของมื้อนั้น คือเมล็ดพันธุ์ของความเชื่อในคนที่ถูกปลูกลงในหัวใจของเขาโดยไม่รู้ตัว
ในโลกที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง และกฎหมายที่เคร่งครัดเรื่องความปลอดภัยทางการเงิน การแสดงเงินสดจำนวนมากอย่างเปิดเผย คือสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยง แต่ที่ประเทศไทยมีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ ต้นไม้ที่ประดับด้วยธนบัตรจำนวนนับไม่ถ้วน และยืนตระหง่านอยู่กลางชุมชน นี่คือภาพที่ชาวต่างชาติเห็นแล้ว ต้องหยุดมองและตั้งคำถามว่า พวกเขาไม่กลัวหายหรือ
ภาพของสาวต่างชาติที่ยืนมองต้นผ้าป่าด้วยความทึ่ง ได้ถูกแชร์ออกไปบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ต้นไม้แห่งศรัทธานี้ คือผ้าป่าที่ไม่ใช่แค่การทำบุญตามประเพณี แต่เป็นภาพสะท้อนของความไว้เนื้อเชื่อใจที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ คำถามคือ อะไรคือเบื้องหลังของศรัทธาที่แข็งแกร่ง จนทำให้เงินสดมากมายเหล่านี้ ปลอดภัยอยู่ได้ในที่สาธารณะ
ความมหัศจรรย์ของต้นผ้าป่าไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของธนบัตร แต่อยู่ที่พลังแห่งการรวมใจ การบริจาคแบบผ้าป่า คือการทำบุญที่เปิดโอกาสให้ทุกคน ไม่ว่ารวยหรือจน ได้มีส่วนร่วมในกุศลใหญ่ร่วมกัน มันคือการแสดงออกถึงน้ำใจและศรัทธาที่โปร่งใส และตรวจสอบได้ด้วยสายตาของทุกคนในชุมชน และที่สำคัญที่สุด ทำไมเงินเหล่านี้ถึงปลอดภัย เพราะในสังคมไทยมีเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น นั่นคือความเกรงใจและความเคารพต่อพุทธศาสนา การลักขโมยเงินจากต้นผ้าป่า ไม่ใช่แค่การทำผิดกฎหมาย แต่คือการทำลายความศรัทธาและความเชื่อมั่นของชุมชนทั้งหมด ซึ่งเป็นบาปที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่กล้าเสี่ยง
ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาแทนที่เงินสดเกือบทั้งหมด ต้นผ้าป่ากลับยังยืนยันตัวตนในฐานะสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาแบบกายภาพที่งดงาม ต้นไม้แห่งนี้ไม่ใช่แค่การระดมทุน แต่คือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ความไว้ใจคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในสังคมไทย และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ทางจิตวิญญาณ ที่คนไทยต้องภูมิใจและรักษาไว้ให้ยั่งยืนตลอดไป
ในโลกที่การเดินทางหมายถึงการระมัดระวัง ในเมืองใหญ่ที่ทุกย่างก้าวต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง มีอยู่มุมหนึ่งของโลกที่นักท่องเที่ยวกล้าท้าทาย ความเชื่อที่ว่า สิ่งของมีค่าจะสูญหาย นี่คือเรื่องราวของการทดสอบที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด ในดินแดนที่เขาบอกว่า ปลอดภัยที่สุดในโลก
และนี่คืออีกคลิปที่กลายเป็นกระแสไวรัล คลิปที่ต่างชาติชาวยุโรปคนหนึ่ง ตัดสินใจทำสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่าไม่น่าเป็นไปได้ นั่นคือการนำกระเป๋าที่มีทั้งโทรศัพท์ บัตรเครดิต และทรัพย์สินส่วนตัว วางทิ้งไว้บนม้านั่ง กลางสวนสาธารณะ ในเวลากลางวันแสกๆ
เมื่อเขาวิ่งครบเกือบ1 ชั่วโมง และกลับมายังจุดเดิม กระเป๋ายังอยู่ครบถ้วน ไม่ต่างจากที่เขาตั้งใจไว้ และนี่คือเสียงสะท้อนจากชาวเน็ตทั่วโลกที่เข้ามายืนยันปรากฏการณ์นี้
คอมเมนต์จากอเมริกา ฉันเคยทำโทรศัพท์ตกในตลาดนัด คนไทยวิ่งตามมาหลายร้อยเมตรเพื่อคืนให้ คอมเมนต์จากยุโรป ที่ประเทศไทย ฉันไม่เคยต้องล็อกกระเป๋าเดินทางในโรงแรมด้วยซ้ำ นี่คือความแตกต่างที่แท้จริง
คำถามคือทำไมเขาถึงกล้าเสี่ยงขนาดนั้น และทำไมเขาถึงมั่นใจว่ากระเป๋าจะยังอยู่ครบถ้วน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายที่เข้มงวด แต่มันคือเรื่องของมโนธรรม และความเกรงใจที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมไทย คนไทยเชื่อในการให้เกียรติ และไม่ล่วงเกินผู้อื่น สิ่งของที่วางอยู่บนม้านั่งอาจไม่ใช่เพียงแค่กระเป๋า แต่เป็นความไว้ใจที่ส่งต่อมาให้คนในสังคมดูแล การไม่หยิบฉวยสิ่งของที่ไม่มีเจ้าของ คือการรักษาสิ่งที่เรียกว่า น้ำใจและรอยยิ้มสยามให้คงอยู่ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่ได้มาจากรัฐบาล แต่มาจากตัวตนของคนไทยทุกคน
คลิปนี้ไม่ได้พิสูจน์แค่เรื่องของความปลอดภัย แต่มันพิสูจน์ว่า ความไว้ใจ คือสกุลเงินที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามี ในยุคที่หลายคนพยายามขายภาพลักษณ์ ประเทศไทยกลับเลือกที่จะขายความจริงใจ การวางกระเป๋าบนม้านั่งนั้น ไม่ใช่การทดสอบคนไทย แต่เป็นการตอกย้ำว่า คุณค่าของการเป็นมนุษย์ และความดีงามในจิตใจ ที่เรามอบให้นั้น มันมีราคามากกว่าทรัพย์สินใด ๆ ที่อยู่ในกระเป๋าใบนั้นเสียอีก
เรื่องราวเหล่านี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อความดีงามนี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็น และเรื่องราวความประทับใจของคุณในคอมเมนต์นะครับ กดติดตามช่องกรองมาเล่า เพื่อติดตามภารกิจค้นหาซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย สวัสดีครับ